ทำให้หน่อยเอ้ย
ลงกุลัดกุลัดวะ
ดูนิ้วนะคะความกริ่งกราย
นี่นะคะปูรัดนัดลัดทุ่งนะคะ เมื่อคืนคุยกับมาลีนะ เมื่อวานนี้ดูบ้านไร่ตุรกีแล้วเลยถามปูว่าเคยกินมันผัดไหมปูบอกไม่เคยกินบอกฮะพี่ไม่เคยทำให้กินหรอ วันนี้ปูก็เลยอยากกินค่ะ ก็เลยมาทำให้ทานกับสเต็กนะ อันนี้เป็นสูตรพ่อพอ
No no steak steak
สเต็ก
steak
ใส่หรือยัง
อะไรเต็กเต็กเดี๋ยวคนเข้าใจผิดเป็นสเต็ก
steak
เอาหรือยังใส่หรือยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆนะ ต้องการทำมันผัดต้องให้หอมไหม้นิดนึงนะคะ ให้หอมไหม้เหมือนคาราเมลเนี่ย
โม
โอ้ยพูดกันดีๆเถอะ
ไม่เราต้อง accent ดีๆอย่า
accent ดีๆนะ ไหนไปดูซิพี่ปูทำอะไรอยู่นะยืนเบ่งกล้ามอยู่
นี่นะคะพี่ปูเพิ่งกลับมานะคะ
ถามพี่ปูเหนื่อยไหมคะ
พี่ปูเหนื่อยไหมคะ กำลังปรุงปูนัทลัดทุ่งอยู่นะคะ ไม่ได้นะคะต้องเซ็นเซอร์พี่ปูใส่ปูเอ้ยกางเกงสั้นนะคะ ไม่ได้ค่ะอาหารอยู่ด้านในนะคะกำลังทำอยู่
โอเคค่ะ มีไอ้นี่มา
อะไรคะ
อะไรวะกันเชียงปู
ของร้านไหนคะ
มีแฟนคลับส่งมาให้เขาบอกว่าเพิ่งขึ้นมาจากท่าเรือเลยแบบอันนี้เลยอ่ะ
อ๋อ อืม ค่ะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำมันผัดค่ะ
โอ้ยเหยียบเท้า
มันผัดไม่รู้ว่ามาจากภาษาหมายถึงคนเยอรมันกินหรือเนเธอร์แลนด์กินพอดีป๊าป๊าเป็นคนเนเธอร์แลนด์แต่ว่าอันนี้ป๊าป๊าทำให้กินนะก็ไปหาข้อมูลกันเองแล้วกันเพราะเป็นคนรัก เจ็ดนะคะ
ตกลงมันผัดหรือพี่นัทผัดคะ
มันผัดค่ะ
<laughs> โอเค
หมายถึงว่าถ้าแกถ่ายก็คือมันผัด
อ๋อโอเค
โอเค ตอนนี้มันถ่ายแล้วมันผัดอยู่นะคะ
เอาสเต็กหน่อย
ฮะ
สเต็ก เราต้อง grill สเต็ก
อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยมันกระโดด
อุ้ยเฮีย
มันยังไม่ตาย
มันสุกเอ้ยมันสุกว่ะมันสด
พอลี่มันเหยียบตีนด้วย เราจะ grill สเต็ก
ดูนะคะเราจะต้องปล่อยให้มันไหม้นิดนึงมันถึงจะอร่อย
เดี๋ยวน้องจะ ต้องไม่ไหม้หรือไม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่
เอาใหญ่หรือเล็กใหญ่เลย
ใหญ่ไปเลยจ้าใส่ไปเลย2ชิ้นเอาน้ำมันอะไรมาย่าง ใส่เนยดีกว่าหอมดี
ใช่เรือไปเอาเนยมาสิ
วันนี้เราจะเอาให้เลี่ยนไปเลยนะจ๊ะ
ก็คือซูมก็คือไม่ชัดเลยจ้ะแม่
เนยอยู่ตรงนั้น
เรือไปเอาเนยสิ
เห็นไหมคะไม่หล่นค่ะโยนได้
มันไม่มีน้ำมันไหม ลองเป็นไข่เจียวดิน้ำมันกระจาย
วันนั้นไม่โยนไข่เจียวแล้วโดดกั้ง
ก็คือโยนตรงเนี้ยแล้วพี่ก็หันไปเช็ดข้างหลังดีหัวไม่แตก
เอาไฟแรงหน่อย
ไม่แรงนะ
เป็นอะไรลิ้นเป็นอะไร
แต่ละคนเนี่ยตบนะสักทีที่ลิ้นมันพันกันเหลือเกิน
ไม่ได้เดี๋ยวน้องต้องทำหน้าใหม่นะ
ซ้อมอะไรมาคะวันนี้เหนื่อยไหม บอก FC พี่ว่าอาการผื่นคันหายไปหรือยัง
หายแล้ว
หายแล้วเอาหันหากล้องหน่อยโอ้โห ไม่เป็นมา3 วันแล้วค่ะอาการที่บอกว่าเป็นผื่นแพ้ปื้นๆนะดีมาก
เย่
แล้วมันเอาวางแล้วก็วาง ดีมากอันนี้คือเคยย่างสเต็กมาก่อนปะ
ตอนนี้ในครัวก็คือหอมมากนะคะ
ไปอาบน้ำแล้วไปแล้ว
ยาสีหรือเปล่า
สองไปเลยสองดีกว่าความร้อนมันจะ
เอาค่ะเอ๊ะ
เฮ้ย
กระเลวสเต็ก
ลิ้นเป็นอะไรอะคะ
ต้องไม่ไหม้หน่อยไม่ไหม้ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ไม่ไม่
ไม่ไหม้
ไม่หรือไม่ไม่
ไม่ไหม้
ไม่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 
ไม่ไหม้
ไม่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 
ไม่ไหม้ ไม่ไหม้
ญาติสองตัวอะไรกันวะเนี่ย
ต้องถอยโทรศัพท์ใหม่มาถ่ายแล้วล่ะเหยียบเท้าน้องด้วยนะ
ขออภัยค่ะ
เนี่ยค่ะฟ้ากระจกก็มี อ๋อ ก็คือไม่กระเด็นนะแต่สังเกตดีๆเห็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจายปะ
ก็ต้องมีบ้างเลยเนาะหิวใช่ไหมลูกเนี่ยเอาหน้ามาชนอ่ะ โอ้โหมันคือน่ากินแท้ ป่วยเจี๊ยบป่วยเจี๊ยยุงอย่างเจี๊ยเจี๊ยกูด very good
ลูกพี่อ่ะ ให้ไอ้นี่ปูอัดไปหนึ่งชิ้น แล้วมันก็เอาวางกับพื้นแล้วมันก็มามองอีที่หนูถืออยู่ มันจะเอาชิ้นใหม่แล้วก็เก็บของตัวเองเอาไว้
ไปเอามาจากใครนิสัยอย่างเงี้ย
ก็เลยบอกว่ากินอันนั้นให้หมดก่อนเลยไม่งั้นอด
แล้วมันกินไหม
กิน
โอเค
นางเฝ้าเลียปากแผลบ
ช้อน
ชิม
ที่แปลว่ากุ้งอะนะ
ไม่ได้ใช้อันนี้ต่อแล้วนะ เปลี่ยนนะ
ถ้าเข้ารายการมาสเตอร์เชฟคือไม่ผ่านนะครับสุขอนามัยไม่ผ่าน
อ่ะกลับด้านแล้วก็ครอบไว้เหมือนเดิม
กลับด้านกระทะ
ทำดิอย่าไม่ทำนะไม่ทำให้พี่ปูมาตก
อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวเจ็บ เอาอีกแล้วครับโอ้
ไงฮะ
ดูดี
คือน้องชอบแต่งตัวแบบนี้
น่ากินไหม หิวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้วเดี๋ยวหั่นให้กินเลยโอเคไหม มีอีกคนที่ดูอยากกินมากตอนนี้
นั่งเป้า
นะคะ มันดูดีเนาะ สิวันนี้นะทำผัดเห็ดแชมปิญองนะคะแล้วก็มันผัดแล้วก็เป็นสเต็กสันคอหมูนะให้ปูกิน เพราะว่าคุณปูเขาอยากจะทาน นะ เป็นไงคะ รสชาติมันผัด
อร่อย
เคยกินไหม ไปเมืองนอกเมืองนามาตั้งเยอะไม่เคยกินไง
เคยกินที่อื่นแต่พี่ไม่เคยทำให้กิน
อ๋อโอเค พี่ไม่ได้ทำนานแล้ว เป็นไงปื๊ด อร่อยไหม อร่อยนะไหนไหนไหนดูในจานหน่อยสิ เอาขึ้นมาหน่อยไม่อยากฉายท่านั่งหน้าเกลียด ดูดูดู ทำแล้วบอกอร่อยก็ภูมิใจละ พี่อิ่มแล้ว ทำก็อิ่ม <laughs> มาบ้านมาแสบตาเพราะอะไรหอม
ตาเลยอะ โอ้โห
หนูไม่ดูตอนพี่หั่นเมื่อกี้คือร้องไห้เลย ร้องแล้วหอม3ลูกคือใช้หมดอ่ะ เพราะว่าผัดเห็ดก็ใช้หอมใหญ่ ผัดมันผัดก็ต้องใช้หอมใหญ่นะคะถึงจะอร่อยนี่อันนี้เป็นสูตรป๊าป๊านะ แต่ว่านัทก็ไม่รู้หรอกว่าทำมาแล้วนัทจะอร่อยเหมือนป๊าป๊าทำหรือเปล่า <laughs> ส่วนใหญ่พี่ทำอาหารให้กินแล้วมันอร่อยไม่อร่อย
อร่อย
เอาแบบไม่ปลอบใจ ไม่เอาใจนะ
อร่อยอร่อย
เป็นไงล่ะ โอ้ FC สุดยอด ตอนนี้คนไปซ้อมมาก็หลับไปแล้วนะคะ แต่ว่านั้นยังไม่ง่วงอ่ะ จะแอบเล่น YouTube แป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นางต้องไปซ้อมเช้า วันเสาร์ แต่แบบวันนี้เราก็แบบวันศุกร์อะเราก็อยากพักผ่อน อยากดูคลิปบีบสิวอะไรอย่างเงี้ย ต้องแอบพูดเดี๋ยวตื่น หลับน่าเอ็นดูมากเลย FC สิ หลับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปเราจะไปไหนกัน คอยติดตามชม ที่แน่ๆคือพรุ่งนี้ก็คือจะพาไปซ้อมก่อน แล้วก็ตามแพลนก็ เห็นตอนแรกน้องปูบอกว่าซ้อมเสร็จช่วงบ่ายก็จะไปเซ็น เขาเรียกอะไรนะ ของเพจเจ็ดเซียนเขาอะ ที่ยังไม่ได้เซ็นนะคะ ส่วนที่เหลือ แล้วก็ พอเสร็จแล้วจะมีอะไรต่อนะ ก็บอกปูว่าเดี๋ยวนะขออนุญาตไปทำกรงไก่ต่อได้ไหม อยากทำต่อให้เสร็จอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันทิ้งไว้นานแล้ว แล้วตอนนี้ไก่ตัวผู้มันเยอะมากนะคะ สงสารพวกน้องไก่ตัวเมียเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะปล่อยตัวผู้ออก ให้หมดเนาะ เลือกไว้เฉพาะแค่2ตัวถึง3ตัวที่เราจะเก็บไปทำพันธุ์ที่สภาพมันดีๆนะคะ ก็ ใครมีอะไรแนะนำติชมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆที่ติดตามชมปูนัทลัดทุ่งนะคะ คือคลิปเราอะจริงๆไม่มีสาระเลยสักคลิปเดียวนะคะ วันนี้ก็ทำอาหารให้ปูกีกิน ก็คงจะอร่อยแหละนางกินไปเยอะเหมือนกัน ส่วนมันผัดที่เหลือนะก็จะเก็บเอาไว้กินเพราะเป็น favorite นะคะ เป็นคนชอบกินมันฝรั่งมาก เมื่อก่อนที่บ้านขายมันฝรั่งเนาะ ยังไม่รู้ว่า
จะได้กลับอ่างทองเมื่อไหร่ เดี๋ยวถ้ากลับไปอ่างทองเดี๋ยวจะไปถ่ายการทำกับข้าวของที่บ้านอ่างทองมาฝากบ้าง พรุ่งนี้วันเสาร์ วันเสาร์ก็มี ตารางตามที่บอกไป แล้วก็วันอาทิตย์ก็คือ เดี๋ยวเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของนัดก็จะพาป้าๆไปกินข้าวนะคะ ที่ร้านของ เป็นหัวหน้าที่ทำงานนะคะ ซึ่งพี่ชายเปิดร้านอยู่แล้วก็พี่เขาก็จะไปช่วยที่ร้านเป็นร้านอาหารทะเลที่อร่อยนะคะ แต่ว่าถามว่าไปจากบ้านไกลไหมไกล แต่คุ้มค่าที่จะขับรถไปแล้วก็พาป้าๆไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้าง เพราะนางอยู่แต่บ้านกัน2คนเนาะ แล้วก็ ปูล่ำๆว่าอยากไปไหว้พระวัดจุฬามณี ไม่รู้จะได้เข้าไปไหว้หรือเปล่า แต่ว่านัดก็นับถือนะ นับถือท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีมากนะคะ ก็จะ บูชาติดตัวอยู่เป็นประจำ เอาละ พูดมากเดี๋ยวมีคนตื่น ไปปิดไฟนอนกันดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมอีกรอบนะคะ ขอให้นอนหลับฝันดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้านะ